ห้าหกสี่
นี่ตัวต่อไปผมเห็นหวยจะขึ้นไปทางบนนะ สังเกตดูนะ คือออกหกสี่พูดง่าย พูดง่ายดูยังไงเนาะเดี๋ยว ห้าศูนย์ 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 หกสี่เนาะในหกสี่แล้วออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งทีนี้ ถ้าศูนย์เรามองเป้าที่ศูนย์มาคือสองจุดนี้คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่
อืม
คือน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นละถ้าศูนย์อยู่หลักสิบก็ หรือจะมาหลักหน่วยนี้ช่วงนี้แหละจะเป็นเลขเลขที่จะออกช่วงนี้แหละจะโซนนี้ โซนเก่าแล้วก็มาช่วงนี้ ในความเป็นไปได้คือถ้าตรงไหนที่มีศูนย์ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้ออกแน่นอน
อืมครับฟันธง
ฟันธงนะ ว่ามาแน่นอนคือ
สวัสดีครับ คนสุรินทร์ทีวีครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาลุงป๋องนะครับ เพื่อจะให้ลุงป๋องแปลปกฉลากลอตเตอรี่ให้นะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ลุงป๋องเนาะคงจะรวยๆเฮงๆ โชคดี มีเงินทองใช้ไปด้วยกันนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนี้นะครับ
ศูนย์ ทีนี้ถามว่าจุดที่น่าสนใจมีอะไรมั่งอ่ะ ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวนะแป๊บเดียว หกสี่หนึ่งแปดนะมันมันได้ทุกตัวนะศูนย์นะตอนนี้ เพียงแต่ว่าเป็นตัวไหนแค่นั้นละ คือถ้าใครไม่ซื้อไม่ติดศูนย์นะเลขบนนะก็ ก็ถือว่าลำบากหน่อยนะเลขล่างไม่รู้นะ ยังไม่ได้ไม่เดาเดาเดาทางเท่าไหร่ เมื่อกี้ออกหนึ่งสี่ครั้งสุดท้ายใช่ไหม ไม่แน่งวดนี้อาจจะศูนย์บนศูนย์ล่างก็ได้เนาะ
อืมครับ
คือ step นี้เพิ่งหาเจอแล้วเริ่มเพิ่มความมั่นใจว่าโอเคแล้วล่ะ ศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่จะเป็น เป็นศูนย์อะไรแค่นั้นล่ะ
ครับ
เพราะตัวนี้ผมก็หาบ่อยมากแล้วก็จนจำได้แล้ว เพราะงวดออกหกศูนย์สามเราก็หาตรงนี้ งวดนี้ก็มาที่เดิมอีกหวยย้อนมาที่เดิมด้วย
อืม
แต่เขาจะเป็นศูนย์อะไรแค่นั้นล่ะ ก็เลยมานั่งคิดไปเลขรถผมอ่ะ
ศูนย์
น่าสนอยู่นะเลขรถผมอ่ะ
เจ็ด
เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งอ่ะ ผมนี่จะเป็นคนที่
ศูนย์เจ็ด
แต่รู้สึกว่าจะไม่ชอบเพราะว่ามันออกบ่อยแต่ว่า
นี่ ออกบ่อย แต่มันก็ออกได้นะ
ถามว่า แต่ถามว่าขาดได้ไหมไม่ได้
ขาดไม่ได้
ผ่านไปได้ไหมไม่ได้ต้องจัด
<laughs> ต้องจัดนะครับนี่เลขรถลุงป๋อง
เลขรถนั่นนี่ เลขรถเลยนะจ๊ะนี่เลขรถเลย
เออ
ถ้าออกสามตัวถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ออกมาแปดปี เจ็ดปีย่างปีที่แปด
เออ
พออยู่กับน้องสาวไม่เคยออกพอมาตกถึงผมออกสอง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ออกไม่รู้กี่ครั้งแล้วสามครั้งมั้งเนาะ
สามครั้งแล้วครับ
ถ้าเป็นครั้งที่สี่เป็นสามตัวก็ถือว่าใช้ได้อะ
ในคดีนี้ เออ
นะครับ
สุดยอดแหละ
เอาแบบตรงๆเลยนะ
ครับ
เริ่มเริ่มแบบนั่งคิดไปคิดมาเออเป็นไปได้นะเพราะว่า ผมฝันแต่ต่องวดว่ารถผมโดนขูด ข้างข้างข้างกระบะขูดเป็นรอยเอาใครมาขูดเนาะวันนี้
อืม อืม
สงสัยงวดนี้น่าจะเต็มเต็มเลย คือปกติไม่ชอบนะปกติไม่ชอบแต่ว่า
น่าจะมาสามตัว ครับ
ไล่ไปไล่มาเออมีลุ้นงานนี้มีลุ้น เพราะว่าครั้งสุดท้ายเขาทำ อะไรนะ สามศูนย์หกหกศูนย์สามเนาะ
ครับ หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามทีนี้ถ้าศูนย์มาอีก มันก็จะเป็นตัวเชื่อมของตัวรถเหมือนเดิมคืออาจจะเป็น หกศูนย์เจ็ด
เออ
หรือหกเจ็ดศูนย์ก็ได้เนี่ยผมนั่งมองอยู่
เออ อาจจะกลับไปกลับมาในสี่ตัว
คือเป็นไปได้นะ ตามมุมมองผมนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมจะให้ให้ดูมุมมอง มองในทีละ step ก่อน ศูนย์สี่เก้า หกห้าศูนย์โอ้โหมันเรียง step เลยนะ สองหกศูนย์ หกศูนย์แปดโอ้โหทำไมหวยหวยตัวนี้วกวนอยู่ที่เดิมนะ เออน่าคิด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกมันจะ ทำให้เราน่าคิดนะงานนี้นะ หกนี่ เหมือนเหมือนจะเจอทางสว่างเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูไปคิดไปทีละช็อตไป เดี๋ยวจะติ๊กติ๊กก่อน ตัวนี้ไฮไลท์อยู่นะ
เห็นไฮไลท์ละ
เอาเริ่มจากศูนย์ก่อน ช็อตแรกมันคือจะหกศูนย์แปด หกสิบแปดหกศูนย์แปดแล้วมาสองหกศูนย์ สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
แล้วก็มาศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
แล้วมา หกห้าศูนย์เห็นไหมเลขไม่นี่ไกลกันเลย
หกห้าศูนย์ เออ
หกห้าศูนย์เสร็จมา หกห้าศูนย์ห้าหกสี่
ห้าหกสี่ อ๋อ
ห้าหกสี่ห้าหกสี่เชื่อมหลายทางนะ
ครับ เชื่อมหลายทางเออ
ห้าหกสี่ ห้าหกสี่เนี่ยเชื่อมหลายทาง แล้วครั้งสุดท้ายไม่โชว์สามตัว
อืม
แต่ออกแปดหนึ่งหนึ่ง น่าคิดน่าคิด
น่าคิด แปดหนึ่งหนึ่ง
แต่ว่ามันจะอยู่ทางข้าง ถึงว่าไม่โชว์สามตัวแต่ถามว่าห้าหกสี่แปดมาตกนี้
อืม
ก็แปดหนึ่งหนึ่ง ห้าห้าหกสี่ ห้าหกสี่แล้วแปดหนึ่งหนึ่ง โอ้เลขเราจะเข้านะเนี่ย ศูนย์ยังไงก็เข้า
ศูนย์ยังไงก็มาเนาะ
ศูนย์ยังไงก็มาใครซื้อไม่ติดศูนย์บนนะผมว่าน่าจะพลาด
ครับ เออ
ให้ดูนะ
ครับ
โอ้ไฮไลท์นี้นะแต่อาจจะมีสามตัวนะจะจับเอาเองนะผมไม่รู้ว่าตัวไหนหรอกแต่ผมจะซื้อตามเลขรถผม
แตกแล้วจะแตก ครับ
อ่า step นี้ให้ดูให้ดูตัวอย่าง ข้างๆไปเลยก่อนก่อน
อืม นี่นะครับสเต็ปนี้นะครับ
สังเกตดู เอาเริ่มจากไหนดีเอาจาก หกศูนย์แปดเนาะ
ครับ
ตัวนั้นมันมันมันเกินเส้นมาหน่อยนึง
เริ่มจากหกศูนย์แปด
เริ่มดูทุกครั้งที่หวยออกหกหลักแสนเนี่ย ประมาณกี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สาม หกครั้ง
หกครั้งหลังหลังสุดนะคือพอออกหกศูนย์แปดคืออยู่ตรงนี้ในหลักเมื่อกี้หกศูนย์แปด พอออกหกศูนย์แปดเสร็จ หกศูนย์แปดเสร็จก็ มาเป็นสองหกศูนย์ยังเชื่อมตัวเก่าสองตัวเนาะ
ครับ
สองหกศูนย์น่ะ พอสองหกศูนย์เสร็จแล้วก็มาออก ศูนย์สี่เก้านี่ ศูนย์สี่เก้าเห็นไหมก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ ศูนย์สี่เก้าแล้วมาออกหกห้าศูนย์ นั่นล่ะหกห้าศูนย์ใช่ไหม หกห้าศูนย์ นี่ออกหกห้าศูนย์ก็ยังเชื่อมตัวเก่าสองตัว เชื่อมตัวเก่าสองตัวไหน ห้าหกสี่ ห้าหกสี่แต่ว่าห้าหกสี่มันจะพ่วงกันเยอะมากเลย ห้าหกสี่เห็นไหม
ห้าหกสี่
นี่ตัวต่อไปผมเห็นหวยจะขึ้นไปทางบนนะ สังเกตดูนะ
แปดแปดหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ว่า ครั้งสุดท้ายคือออกหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอ๋อ
คือออกหกสี่คือง่าย พูดง่ายดูยังไงเนาะเดี๋ยว ห้าศูนย์ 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 หกสี่เนาะในหกสี่แล้วออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งทีนี้ ถ้าศูนย์เรามองเป้าที่ศูนย์มาคือสองจุดนี้คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่
อืม
คือน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นละถ้าศูนย์อยู่หลักสิบก็ หรือจะมาหลักหน่วยนี้ช่วงนี้แหละจะเป็นเลขเลขที่จะออกช่วงนี้แหละจะโซนนี้ โซนเก่าแล้วก็มาช่วงนี้ ในความเป็นไปได้คือถ้าตรงไหนที่มีศูนย์ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้ออกแน่นอน
อืมครับฟันธง
ฟันธงนะ ว่ามาแน่นอนคือมุมมองเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกนะ
อืม
เพราะทุกอย่างมันเชื่อมโยงหมดแล้วถ้ามาดูของไอ้ยี่สิบปีย้อนหลังก็เหมือนกัน มันจะอยู่ทับที่เดียวกันด้วย นี่เป็นการบังเอิญนะผมว่าน่าจะโอเคอยู่ ผมเพิ่งหาได้ประมาณสัก ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเพิ่งคิดเจอเมื่อกี้โอ้โหเราพลาดไปได้ไง ครั้งสุดท้ายออกหนึ่งหนึ่ง ต่อไป ความเป็นไปได้นะถ้าเป็น หวยคือไม่หลุดหลุดศูนย์นะศูนย์มัน
ซื้อยังไงก็ให้ติดศูนย์ไว้ก่อน
ซื้อให้ติดศูนย์ไว้ก่อนเลยถ้าใครซื้อไม่ติดศูนย์จะเสียใจนะเลขผมนะ
นะ ครับ อาจจะมาหลัก หน่วยหรือหลักสิบก็ได้
ศูนย์ศูนย์สูงก็อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์เลขรถผมได้ได้ได้
ได้ เจ็ดศูนย์
ถ้าถามว่าศูนย์สองได้ไม่ได้หมดนะเพราะว่า
อ่าให้แต่มีศูนย์
มันจะเป็นเอาฐานตัวเก่ามาออกอย่างนี้เราเลยมุมมองเราจะไปเยอะ
ครับ
คือเบื้องต้นศูนย์จะมาลงผมมองเดี๋ยวนะหกหนึ่งใช่ไหมครั้งสุดท้ายออกหนึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับนี่ครับ มันจะมีวิธีการดูเนาะ
อืม
สี่ห้าหกหนึ่ง เราจะมองได้สี่ห้าหกหนึ่งปั๊บ เข้าศูนย์ได้ศูนย์หลักสิบ แล้ว ตรงนี้ก็สี่ นี่
สี่
โอ้นี่สี่ห้าหกหนึ่งมันมาสองทางนะ สี่ห้าหกหนึ่งเนี่ยมาทางนี้ก็ได้
อืม อืม
สี่ห้าหกหนึ่งมาทางนี้ก็ได้มาสองทาง เห็นไหมหนึ่งศูนย์ก็ได้เจ็ดศูนย์ก็ได้
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์ก็ได้
หกศูนย์ก็ได้ศูนย์สองก็ได้
ครับ
ศูนย์สี่ก็ได้เห็นไหม
ศูนย์สี่ก็ได้ ศูนย์
จุดนี้สำคัญมากเลยจุดนี้ศูนย์นะ
ศูนย์สามก็ได้
ศูนย์สามก็ได้ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม
ตรงนี้ฟันธงว่าแน่นอนนะแน่นอนมาก
ครับ
สามตัวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
แต่ถ้าถ้าดูลักษณะการ การถอดตัวเลขนะ ถ้าเขาโชว์มาเนี่ย น่าสนอยู่ลักษณะก็ครั้งสุดท้ายเขาจะทำเป็นหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดหวยงวดนี้มาออกลักษณะหาบหรือเบิ้ลนะก็อยู่ตรงนี้ละ
แปดหนึ่งหนึ่ง
เบิ้ลหน้าจะก็อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ได้เห็นไหมเนี่ย
เออ
เชื่อมโยงกันหมด หรือศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ได้นี่ตรงนี้ศูนย์ได้ได้ตรงนี้ได้หมด
ร้อยร้อยหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้เห็นไหมเนี่ย ใครฝันศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะที่ว่าฝันว่าผมไปบอกอ่ะ
อืม เออ
ได้ไหมเพราะว่าครั้งสุดท้าย มันมาตกที่หนึ่งหนึ่ง นี่ถ้าหลักหน่วยหลักสิบปัดไปศูนย์ปั๊บ หกหนึ่งศูนย์ปั๊บเป็นศูนย์หนึ่งได้ไหมศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้เห็นไหม
ครับ
คือจุดนี้จุดแบเบอร์เลยอ่ะสองจุดนี้ จับดีๆคือได้สามตัวนะจุดนี้
อืม ครับดีๆมองดีๆนะครับ
คือตอนตอนนี้ให้ให้เราเล็งไปที่บนก่อนนะ เรื่องเลขตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอ่ะ เบื้องต้นผมมองไว้สองสามสี่ห้าจับคู่เลขล่างอ่ะ
อืม
ถ้าสูตรนี้มาคือศูนย์ขึ้นบนว่าสองสามสี่ห้าจะปูพื้นไว้เลย เลขล่างนี่คือตอนนี้ ชัดๆเอา เอาไง ไล่สเต็ปสั้นๆเลยเนาะ
ครับ
เอาจากล่างไปเลยศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้าแล้วมา หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์แล้ว หกห้าศูนย์เสร็จมาห้าหกสี่
ห้าหกสี
ห้าหกสี่แต่ว่าการเชื่อมของห้าหกสี่มันจะมีเยอะ
่
ห้าหกสี่ตรงนี้ก็มี
อืม
นี้ดูหลักสิบเขาจะมา สี่ ห้าหกหนึ่งเนาะ
ครับ
สี่ห้าหกหนึ่งมาข้างล่างก็ได้ตัวหนึ่งแล้วมาดูตรงนี้สี่ห้าหกหนึ่ง สี่ห้าหกหนึ่งเห็นไหม
อืม
มันดันมาเข้าที่หนึ่ง หลักสิบจะดันมาตรงนี้ถ้าเข้าศูนย์คือตัวโป๊เชะเลยอะ ถ้าเข้าเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ ถ้าเข้าศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์อะไรอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ผมว่าค่อนข้างจะแน่นอนนะตัวนี้นะ
ครับ
ใครจับดีๆ เอฟ ซี เคยจับได้สามตัวนะงวดนั้นนะ จุดนี้คือจับได้หกศูนย์สามนะ วันนี้ผมก็ไม่รู้จะว่าเป็นตรงไหนคือตรงนี้คิดว่าแน่นอนมาก ศูนย์ตัวแรกคือตัวนี้ศูนย์ที่สองคือตัวนี้ จุดนี้อ่ะสองจุดนี้คือรับรองว่าโอเค
โอเค
ห้ามทิ้งศูนย์นะ
ห้ามทิ้งนะ
ศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตัวหนึ่งแล้วล่ะ
ครับ
จับให้ได้ ของรับผู้ชายที่เป็นเลขอะไรครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งจะจัด หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็ทดไปจ้ะ โอเคเนาะ
อืม
เนี่ยถือว่าไฮไลท์นั่นนี่เพิ่งคิดเจอนะครับถือว่าผมเริ่มจะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ไฮไลท์เลยนะครับ
ว่ายังไงก็ศูนย์ต้องมาแน่นอนบอกบอกใบให้แค่นี้
ลุงป๋องเพิ่งค้นเจอสดๆร้อนๆนะครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ศูนย์ศูนย์เจ็ดได้ไม่ได้นั่นนี่ไปมาเจมบอลจะมาจริงหรือเปล่า
อืม
เจมบอลก็เลขรถผมอีกอะ
พยักหลายศูนย์ศูนย์เจ็ด
ที่เราพูดกันมันพอดีเราคิดเกินเขาไปช็อตหนึ่งก็ได้
ครับ
วันนี้อาจจะมาก็ได้
อืม
เมื่อกี้มันออกครั้งสุดท้ายมันออกแปด แปดหนึ่งหนึ่งเนาะ
ครับอืม
ห้าแล้วก็แปดห้าแล้วก็แปดห้าแล้วก็แปด แปดเข้าศูนย์เห็นไหมก็ได้ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้
อืม อืม
ไม่แน่ไม่แน่งานนี้มีเฮ
ไม่แน่ เลขรถอาจมีเฮ
เลขรถอาจจะมาเต็มสามตัวเพราะว่าตั้งแต่เจ้าของเขาออกมาแปดปียังไม่เคยออกนะ
ครับ
เลขบนยังไม่เคยออก ถ้ามาออกงวดนี้ถือว่าผมเฮง ว่าราศีผมช่วงนี้เขาให้ซื้ออยู่กับบ้านเลขที่กับเลขรถ
เออ
กับสถานที่ทำงาน
อ๋อ
สถานที่การทำงานก็บ้านเลขที่ห้าสิบ
ห้าสิบ
บ้านเลขที่ก็ห้าสามห้าสี่
อ๋อ
เลขรถก็สามหกเจ็ดศูนย์นะคิดว่าไม่รอดหรอกงานนี้
ครับ <chuckles>
<laughs> ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะลองดูเนาะ
ครับ
โชคมันจะเข้ายังไงมันก็ต้องเข้านะอะไรก็ทานไม่อยู่หรอกอยู่ประมาณนี้เราต้องเชื่อมั่น มั่นจุดนี้นะคนนะจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้มันก็อยู่กับบุญกับ กับชะตาฟ้านะครับ ในพลังจักรวาลอะไรอยู่ประมาณนี้ทั้งยินทั้งหยางนะครับ ทุกอย่างคือมีสองด้านนะยินหยางก็มีขาวกับดำ นะครับ คือต้องมีทุกอย่างนะ คือถ้ามี คนจะเกิดก็ต้องมีมารผจญนะคืออยู่ประมาณนี้นะครับทุกอย่างมันคือ
ครับ มีสองหน้าเสมอเนาะลุงป๋อง
คือจุดไฮไลท์นะวันนี้ถือว่าไฮไลท์มากนะครับพยายามจับเอานะครับ แคปได้ก็แคปไปคิดเอาอ่ะผมจะสอนก็ไม่รู้จะสอนไง ตอนนี้ไลน์ผมก็โดนบล็อกอ่ะ
ไลน์ก็โดนบล็อก
ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เอฟ ซี เก่าๆถ้า บางคนถูกอะไรก็ทักมานะครับโทรมาเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด สอง หก แปดนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ แปดสี่ แปดสาม
ครับ
หนึ่งเจ็ดสอง
แปดสามหนึ่ง
หกแปด นะครับช่วงนี้
เจ็ดสองหกแปด
ไลน์โดนบล็อก
ครับ
ไอ ดี ไลน์ผมที่โดนบล็อกคือ อะไรเนาะ V W P O N G สองห้าศูนย์หกด้วย
อ๋อ
<laughs> มีศูนย์ด้วยนะ
มีศูนย์
งานนี้มีศูนย์ด้วย ทำไมไปโดนบล็อกหรือจะออก
โดนบล็อก
ไอดี ไลน์หรือเปล่าเนาะผมนั่งคิดหนัก
อืม
ส่วนตัวผมไม่ชอบเท่าไหร่ถ้าขึ้นแต้มชอบอยู่
ครับ
ใครเกิดศูนย์เจ็ดก็ลองซื้อดูนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้อย่าเพิ่งนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่
ไลน์ก็ ไปที่ใต้คลิปนะครับ
อ๋อขอไฮไลท์อีกรอบเหรอ โมเมนต์ไปอยู่ที่ศูนย์เลยนะจ๊ะ ศูนย์จะมีอยู่สองที่นะครับ คือเอารอบๆนะได้หมดคือรูดรูดศูนย์เบื้องต้นรูดศูนย์ไปเลยนะครับ รับรองว่าไม่พลาดหรอก
อืม
เพราะว่ามัน เพราะการหา หกหลักแสนครั้งสุดท้ายเนี่ย ผมก็มองอยู่เลขมันย้อนนิดไปออกใกล้ๆกันแบบปราบเซียนเลยอ่ะ ผมก็เจ็บใจอยู่ทีนี้มางวดนี้ผมว่าไม่น่าให้พลาดอ่ะ ยังไงต้องถูก
อืม
ยังไงต้องถูกวันนี้ยังไงก็ต้องถูก
ครับ
คือห้ามห้ามห้ามทิ้งศูนย์ ถามว่ามาง่ายๆได้ไหมหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้ไหมได้ คือเอาตัวเก่ามาออกอ่ะ
อืม ครับ
คือสเต็ปครั้งสุดท้ายเขาออก แปดหนึ่งหนึ่ง วันนี้ตัดเอาสองตัวหลังมาเลยปั๊บเอาศูนย์มาพ่วงท้ายก็ได้หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ได้
อ่า หนึ่งหนึ่งศูนย์
นี่แบบนี้ได้นะหวยหวยจะเป็นแบบนี้ได้โดยโดยอัตโนมัติ
ได้ ครับ
คือแบบ เหมือนจะออกง่ายอ่ะพูดง่าย รีวายห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ก็มาอยู่ตรงนี้เห็นไหมใครฝันเกี่ยวกับหนอนกับของเสียคนตายอะไรเข้าตรงนี้หมดเลย
อืม
นะรู้สึกว่าไม่น่ารอดหรอกใครซื้อไม่ติดศูนย์บนนั้นรับรองว่าพลาดอ่ะ
ครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ